มวลชนกลุ่มหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมตัวกันใกล้กับสถานที่ที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไปประชุมช่วยผู้สมัครนายกอบจ.หาเสียงเลือกตั้งนะคะเพื่อแสดงออกว่าไม่ต้อนรับนายธนาธรแล้วก็ตั้งคำถามถึงพฤติกรรมก้าวล่วงสถาบันค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่มวลชนที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองเข้าไปล้อมรถยนต์ที่กำลังเคลื่อนออกจากโรงแรมราวดี อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะเนื่องจากทราบว่าเป็นรถที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้านั่งออกมาหลังจากประชุมทีมงานหาเสียงให้กับนายอิสระหัสดินผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.นครศรีธรรมราช ตัวแทนมวลชนระบุว่าไม่ต้อนรับนายธนาธรและตั้งคำถามถึงการก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์และพฤติกรรมยุยงปลุกปั่นเยาวชน มีตำรวจรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดแล้วก็เพิ่มกำลังเข้ามาพร้อมกับต้องนำแผนเหล็กมาปิดกั้นเพราะว่ามวลชนมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการประชุมครั้งนี้ทีมงานคณะก้าวหน้าก็กำหนดเป็นพื้นที่หวงห้ามนะคะเป็นการประชุมภายในเท่านั้นห้ามผู้สื่อข่าวหรือว่าผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วม ขณะเดียวกันนายธนาธรให้คนใกล้ชิดประสานตำรวจจะให้กลุ่มผู้ชุมนุมจัดตัวแทน5คนมาพบพูดคุยกันแต่ว่ากลุ่มมวลชนปฏิเสธค่ะบอกว่าทุกคนต้องการจะพบนายธนาธรแล้วก็เรียกร้องให้นายธนาธรมาพบโดยให้เว้นระยะห่างกันในแนวระยะ15เมตรเพื่อให้นายธนาธรมั่นใจว่าปลอดภัยแต่ว่าไม่เป็นผลค่ะท้ายที่สุดการประชุมก็จบลงนายธนาธรก็ขึ้นรถยนต์แล้วก็เดินทางออกจากโรงแรมทันที ตามกำหนดการเดิมนายธนาธรจะต้องเดินทางต่อไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยในอำเภอทุ่งสงนะคะเพื่อไปพบปะกับกลุ่มนักศึกษาแต่ว่าผู้บริหารของมหาวิทยาลัยก็ไม่อนุญาตให้ใช้สถานที่เนื่องจากมองว่าอาจจะเกิดความวุ่นวายนายธนาธรจึงต้องเปลี่ยนไปเดินหาเสียงในชุมชนเทศบาลเมืองทุ่งสงแทน เช่นเดียวกับที่ร้านโรตีแห่งหนึ่งที่ตอนแรกอยู่ในแผนเดิมที่นายธนาธรจะไปวันนี้ก็ประกาศปิดร้าน3วันเจ้าของร้านยืนยันบอกว่าไม่ใช่สถานที่พบปะทางการเมืองค่ะ